หยุดรับพลังงานลบ ทำแบบนี้ ในทุกๆวันของชีวิตนั้น เราล้วนต้องพบเจอกับพลังงานที่หลากหลาย จากคนใกล้ตัวผู้คนรอบข้าง จากเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน บางครั้งก็เป็นความอ่อนโยนที่อบอุ่นใจ แต่บางครั้งก็เป็นพลังงานทางด้านลบ ที่ค่อยๆซึมเข้าไปสู่ใจเราอย่างไม่รู้ตัว ความหงุดหงิด ความไม่พอใจ หรือแม้แต่ความโกรธจากคนอื่น อาจส่งผลทำให้จิตใจเราสั่นไหว แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นต้นเหตุของมันเลยก็ตาม โดยคลิปนี้เราจะมาพิจารณาถึงเรื่องนี้กัน ว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเรา มันมาจากภายนอกเพียงอย่างเดียวจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นสิ่งที่สั่นสะเทือนต่อบางอย่าง ที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตัวเรา และเราจะสามารถยืนหยัดอยู่ในความสงบได้อย่างไร ท่ามกลางพายุอารมณ์ของผู้อื่น ที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิต อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี้ เมื่อเราต้องเผชิญกับพลังงานด้านลบจากผู้อื่น มันมักให้ความรู้สึกเหมือนกับเมฆหมอก ที่ค่อยๆลอยลงมาปกคลุมเรา เปลี่ยนแปลงบรรยากาศโดยรอบ สั่นคลอนความสงบภายในจิตใจ และดูราวกับจะเกาะติดกับตัวเรา ลามไปในความคิดและอารมณ์ และบั่นทอนความนิ่งสงบในจิตใจ คำถามสำคัญก็คือ ทำไมสิ่งเหล่านี้จึงได้เกิดขึ้น เหตุใดอารมณ์เสีย หรือความไม่พอใจของคนอื่น จึงสามารถแทรกซึมเข้าสู่โลกภายในของเราได้ และคำตอบนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่กลับอยู่ภายในตัวเราเอง มีความจริงอันทรงพลังที่ซุกซ่อนอยู่ ซึ่งคนเรามักจะมองข้ามไป นั่นคือการที่พลังงานทางด้านลบ จะหยั่งรากลึกลงไปในตัวเราได้นั้น ก็ต่อเมื่อมันไปสะท้อนกับบางสิ่งบางอย่าง ที่มีอยู่แล้วภายในใจของเรา แม้ว่าอาจจะฟังดูสับสนในตอนแรก เพราะในหลายครั้งนั้น เราอาจรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะที่ปกติดี ทว่าหากเรามองให้ลึกลงไป ก็จะพบว่ามีบางส่วนในตัวเรา อาจจะเป็นความกลัว ความรู้สึกไม่มั่นคง หรือความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา โดยพลังงานด้านลบของพวกเขา และก็ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจ ที่สอดรับกับพลังงานเหล่านั้นในทันที เพียงแต่ความลบของอีกฝ่าย ได้กระทบกับจุดเปราะบางเหล่านั้น ในใจของเราเข้าพอดี และสิ่งที่เรามักตอบสนองต่อสถานการณ์เช่นนี้ ก็คือการต่อต้าน ไม่ใช่การยอมรับ ซึ่งนี่เองคือจุดสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการต่อต้านนั้นไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา แต่กลับทำให้มันรุนแรงขึ้นมายิ่งกว่าเดิม โดยเมื่อใดที่เราต่อต้านพลังงานลบของผู้อื่น สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีก็คือการโต้กลับ ไม่ว่าจะเป็นภายในใจ หรือการแสดงออกไปทางภายนอกก็ตาม เรารู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม ความอยากปกป้องตนเอง หรืออาจรู้สึกโกรธต่อผู้ที่รบกวนความสงบของเรา หากแต่ว่าการต่อต้านนี้ กลับกลายเป็นการผูกมัดตัวเรา ให้เข้ากับพลังงานด้านลบเหล่านั้น เหมือนการถูกดูดเข้าไปในวังน้ำวน ที่ยิ่งเราดิ้นรนเท่าไหร่ ก็จะยิ่งจะจมลึกลงไปเท่านั้น โดยเมื่อเราพยายามที่จะต่อสู้ เราก็กำลังขยายพลังงานที่เราพยายามจะหลีกเลี่ยง คุณลองนึกถึงในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกหวั่นไหวจากอารมณ์เสียของใครบางคน เพื่อนร่วมงานที่อาจพูดจาไม่ดีใส่คุณ คนรักที่ระเบิดอารมณ์ใส่ โดยไม่ทันได้คาดคิด แม้ว่าในวันนั้นคุณจะมีอารมณ์ดีอยู่ก่อนแล้ว พลังงานของเขากลับดูดคุณลงไปจนหมดแรง แล้วทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะบางสิ่งในตัวคุณที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา ซึ่งอาจเป็นความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม หรือความต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ เหตุการณ์นั้นไม่ได้สะท้อนเพียงแค่อารมณ์ของอีกฝ่าย แต่มันได้สะท้อนให้เห็นถึงสภาพภายในของตัวคุณเองด้วยเช่นกัน ด้วยการตระหนักได้อย่างนี้ อาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก แต่ในขณะเดียวกันนั้น มันก็เป็นการเปิดประตูสู่พลังอำนาจที่แท้จริงในตัวคุณ เพราะแท้ที่จริงแล้ว ปฏิกิริยาของคุณ คือสิ่งที่คุณสามารถเลือกควบคุมได้ และนี่เองคือการตระหนักรู้ขั้นถัดไป เพราะเราสามารถเลือกวิธีที่จะตอบสนองได้ แทนที่จะต่อต้าน เราสามารถปล่อยให้พลังงานด้านลบนั้นผ่านไป โดยไม่ปล่อยให้มันพันธนาการจิตใจเรา แม้จะดูเหมือนเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยาก แต่แนวคิดเรื่องการอยู่กับปัจจุบัน กลับเป็นกุญแจที่สำคัญ การอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการตื่นรู้ และยึดมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะ โดยไม่หวั่นไหวไปตามพายุอารมณ์รอบข้าง เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง คุณจะกลายเป็นดั่งก้อนหินที่มั่นคง ที่อยู่ท่ามกลางทะเลที่ปั่นป่วน แม้คลื่นแห่งอารมณ์ของผู้อื่น จะโหมกระหน่ำซัดเข้ามาเพียงใด มันก็ไม่อาจแตะต้องแก่นภายในของคุณได้ การฝึกฝนที่จะอยู่กับปัจจุบัน ต้องอาศัยการมีสติ และการสังเกตตนอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่รับรู้การกระทำของผู้อื่นเท่านั้น แต่ต้องตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ภายในจิตใจของเราด้วย เมื่อพลังด้านลบของใครบางคนปรากฏขึ้น แทนที่จะตอบโต้ออกไปโดยอัตโนมัติ ด้วยความหงุดหงิดหรือรำคาญใจ ให้คุณลองหยุดสักครู่ โดยที่ในการหยุดนั้น คุณจะพบกับทางเลือก คุณเลือกที่จะปล่อยให้พลังของเขาดึงคุณลงไป หรือว่าคุณจะยึดมั่นในพลังของตนเอง เมื่อใดที่คุณเลือกอย่างหลัง คุณจะรักษาความสงบในใจไว้ได้ คุณจะไม่กลายเป็นกระจกที่สะท้อนพลังงานด้านลบของผู้อื่นอีกต่อไป และหากเรามองลึกลงไปอีกว่า เหตุใดการอยู่กับปัจจุบันจึงได้ผล คำตอบนั้นก็คือ การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การเมินเฉย ไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการมีส่วนร่วมกับโลกภายนอกอย่างเต็มที่ ในขณะที่ยังคงปกป้องความสงบภายในของตนเอง เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะสามารถมองเห็นพลังงานด้านลบของผู้อื่น เป็นในสิ่งที่มันเป็นเพียงสภาวะเพียงชั่วคราว ที่ไม่ใช่สิ่งที่นิยามตัวคุณเลย คุณจะตระหนักได้ว่า ความโกรธหรือความหงุดหงิดนั้นเป็นของเขา ไม่ใช่ภาระที่คุณต้องรับเอามา หรือว่าต้องแก้ไขใดๆ แม้ว่ามันอาจฟังดูยากในช่วงแรก แต่เมื่อคุณเริ่มฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ความสามารถในการไม่ตกเป็นเหยื่อ ของพลังงานด้านลบจากผู้อื่นนี้ จะค่อยๆเติบโตขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า แม้จะมีความปั่นป่วนอยู่รอบตัว หัวใจของคุณก็ยังคงนิ่งสงบดั่งผิวน้ำต่อไปได้ สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะโลกภายนอกได้เปลี่ยนแปลงไป หากแต่เป็นเพราะภายในของคุณ ตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ได้ต้องการให้คนอื่นเปลี่ยนท่าที เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกดีขึ้นอีกต่อไป แต่คุณสามารถยืนอยู่ในความสงบของตนเอง ท่ามกลางความวุ่นวายได้อย่างมั่นคง การฝึกฝนนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องความสงบในใจคุณเท่านั้น หากยังส่งผลต่อคนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อใดก็ตาม ที่คุณไม่ตอบสนองด้วยพลังลบกลับไป พลังงานด้านลบเหล่านั้น ก็จะหมดสิ้นเชื้อเพลิงที่จะหล่อเลี้ยงมัน และแล้วในท้ายที่สุด มันก็จะค่อยๆสลายหายไปเอง โดยในช่วงเวลาเช่นนั้น คนที่เคยแผ่พลังลบออกมา ก็อาจจะเริ่มรู้สึกตัว และมองเห็นพฤติกรรมของตนได้ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณบอกพวกเขาให้เปลี่ยน แต่เพราะคุณไม่ได้สะท้อนพลังงานเหล่านั้นกลับไป คุณได้กลายเป็นกระจกใสที่ไม่ขุ่นมัว ไม่บิดเบือน ไม่ตอบโต้ใดๆ นี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้ง การเผชิญหน้ากับพลังลบจากผู้อื่น ไม่ได้เป็นเรื่องของการพยายามเปลี่ยนแปลงพวกเขา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราเอง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปกป้องความสงบของตัวเอง และมีสติอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่เปราะบางต่อพายุอารมณ์ ที่พัดมาจากภายนอกอีกต่อไป คุณจะเข้าใจว่า สภาวะจิตของคุณนั้น เป็นความรับผิดชอบของคุณเอง ไม่ว่าโลกภายนอกจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และในการเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณ ได้รักษาความสงบในใจได้มั่นคงขึ้นเท่านั้น แต่ยังจะสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่าง ขึ้นในจิตใจของผู้อื่นได้อีกด้วย เมื่อคุณสามารถสงบนิ่งได้ท่ามกลางความตึงเครียด คุณได้แสดงให้โลกเห็นว่า มนุษย์เรานั้นมีพลัง ที่จะยืนหยัดอยู่เหนือปฏิกิริยาอัตโนมัติ มีพลังที่จะเลือกเอาความสงบ แทนการตอบโต้กลับไปในทันที มีพลังที่จะให้ความเมตตา มาแทนการตัดสินใดๆ โดยที่แนวทางนี้ การเผชิญกับพลังลบจากผู้อื่น จึงกลายเป็นโอกาสแห่งการเติบโต ไม่ใช่แค่ของตัวคุณเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้คนรอบข้างของคุณอีกด้วย มันเป็นเหมือนคำเชิญให้ร่วมฝึกฝนความอดทน ฝึกฝนให้เกิดความเมตตา และเสริมสร้างพลังภายในขึ้นมาอย่างแท้จริง แม้ว่าจะไม่ใช่หนทางที่ง่าย แต่ยิ่งคุณฝึกฝนมากขึ้นเท่าไหร่ เส้นทางสายนี้ก็จะยิ่งกลายเป็นธรรมชาติของคุณมากขึ้นเท่านั้น และในที่สุดแล้ว คุณก็จะพบว่า พลังงานด้านลบจากผู้อื่น จะไม่อาจสั่นคลอนคุณได้อีกต่อไป ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกได้เปลี่ยนไป แต่เพราะคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเอง คุณได้เสริมสร้างขอบเขตทางอารมณ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น คุณได้หยั่งรากลึก ลงในสภาวะของการอยู่กับปัจจุบัน และคุณได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความสงบของคุณนั้น เป็นสิ่งที่คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องมันอย่างเต็มที่ และจากแนวทางทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ นี่คือบทสรุปอย่างคร่าวๆ ที่คุณสามารถนำไปฝึกปฏิบัติ เพื่อการนำไปปรับใช้ได้ทันที ขั้นตอนแรก หยุดและสังเกตตนเอง แทนที่จะตอบโต้กลับไปในทันที ให้เว้นช่วงเพื่อสังเกตว่า ความรู้สึกใดภายในของคุณ ที่กำลังถูกกระทบ ขั้นตอนที่ 2 อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ โดยการฝึกการรับรู้ ไม่ให้จิตใจถูกพัดไปตามอารมณ์ของผู้อื่น ขั้นตอนที่ 3 ยอมรับความเป็นจริงโดยไม่ตัดสิน ทำความเข้าใจว่า คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของผู้อื่นได้ และไม่มีความจำเป็นต้องไปแบกรับมัน ขั้นตอนที่ 4 สร้างขอบเขตที่ชัดเจน แสดงความเมตตาออกไป แต่ไม่ยอมให้ตัวคุณเอง ต้องดูดซับพลังลบจนบั่นทอนจิตใจ ขั้นตอนที่ 5 ตอบสนองด้วยความเมตตา มองอีกฝ่ายเป็นมนุษย์ที่กำลังทุกข์ โดยไม่ต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์นั้น และสุดท้ายนี้ เมื่อเราต้องเผชิญกับพลังลบจากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิด ความโกรธ หรือการตัดสินใดๆ พลังงานเหล่านี้ก็มักส่งผลต่อความสงบในใจของเราอย่างไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม แก่นแท้ของบทความนี้ คือการที่เราจะไม่ถูกกลืนไปกับพลังลบเหล่านั้น หากว่าเราได้เรียนรู้ที่จะหันกลับมาสังเกตตัวเอง รับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ต่อต้าน และเลือกอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติ ความสงบก็จะกลายเป็นพลังคุ้มกันภายในที่มั่นคง และยังสามารถส่งผลเชิงบวกต่อผู้คนรอบข้างของเราได้อีกด้วย หากคุณชอบเนื้อหาเพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ